สวัสดีครับ พี่น้องชาวเครื่องถ่าย วันนี้เราจะพามาล้างเบล 75นี่เบลตัวนี้ หนึ่งเราต้องถอดเหล็กตัวนี้ออก แล้วก็ น็อตตัวนี้1ตัว น็อตฝั่งนี้1ตัว นะ แล้วเราจะเอาออกตัวนี้ออก นี่แล้วน็อตเอาเหล็กสองฝั่งออกแล้ว นะฮะเข้ามาแล้วอย่าลืมกด ติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วย ก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะครับ นี่ แล้วก็ดึงพับเบลออกเลย มันก็จะย่นๆอย่างนี้เห็นไหม เบลนี่ก็มีความสำคัญในการสร้างภาพเหมือนกันอย่างมากเลยแหละ ภาพเข้มภาพไม่สวยดิ ว่าทำไมเราถึงล้าง ทำไมเราถึงถอดมาล้าง เดี๋ยวเราจะถอดให้ดูว่ามีอะไรข้างในบ้าง นะครับ แล้วเราก็ดึงขึ้นเลย และที่สำคัญนะครับเวลาเราถอดออก เราต้องจำนะอันขาวๆเห็นไหม เพ่งขาวๆเนี่ย มันอยู่ฝั่งไหนมันอยู่ฝั่งนั้นเลยครับ อย่าใส่ผิดเด้อ เขาก็ดึงออกเลย ห้ามใส่ผิดเด็ดขาด นะครับเด้อ นี่ถอดแล้วก็ถอดจากไม้ท่อขึ้นสิมันจะมีแกนที่1แกนที่2 3 4 5 6 7เนี่ย คือเราต้องทำความสะอาดให้มันแวววับ นะอย่ามีอะไรมาติดขัด โดยการใช้ ทินเนอร์เช็ด ให้มันแวว ส่วนตัวนี้ห้ามเช็ดนะครับนี่ ตัวนี้แค่เอาผ้าเช็ดห้ามเช็ด นะ ทินเนอร์เช็ดให้มันแวว เนี่ย เช็ดเห็นไหมดำๆคราบๆเนี่ย เช็ดออก เช็ดหมึกที่มันแห้งออก ถ้าทินเนอร์มันจะเช็ดมันจะละลายเช็ดง่าย แต่อย่าเช็ดโดนพลาสติกนะ งานเข้าเลยแหละ จะเปื่อย เช็ดให้รอบ หมึกแห้งเกาะก็เช็ดออก นี่ไงไหม จะแวววับ เอาให้แววเอาให้แวว เช็ดให้รอบเช็ดให้รอบเช็ดให้รอบ เช็ด ความสะอาดดีๆ มันจะเป็นสีใครสีมันประกอบไว้ นี่ยังน้อยครับนี่แต่บางตัวนี่แบบโอ้ยหนาเป็นแผ่นเป็นแผ่น อันนี้มันถือว่าชุดเบลชุดนี้ถือว่าสะอาดอยู่ แต่ถ้าเป็นเครื่องทำใหม่เราก็ต้องเช็ดใหม่ เพราะว่าเราไม่สามารถดูได้ว่า มันสะอาดไม่สะอาดข้างใน เช็ดไปเรื่อยๆ นี่มันก็จะประมาณนี้ ทิ้งให้มันแห้ง สักนิด ส่วนผ้าเบล พามาดู ผ้าเบลส่วนมากขอบมันจะเหนียวนี่ขอบตรงนี้เห็นไหมเนี่ย อันนี้ไม่เหนียวนะถือว่าใช้ได้ ส่วนข้างนอกนี้เราก็ประกอบแล้วเราค่อยขัดอีกที แล้วต้องมาดูข้างในด้วยเนี่ยข้างในเวลารูปเนี้ย ถ้ามันสะดุดมือเราต้องเช็ดหน่อย นะฮะ เพราะมันจะเป็นตุ่มเป็นตุ่ม เห็นไหม จะเป็นตุ่มเป็นตุ่มเนี่ยเราต้องเช็ดตรงนี้ หลังจากที่เราทำความสะอาด ข้างในแล้ว มันก็เหลือข้างนอกแล้วเราประกอบแล้วเราก็ทำข้างนอก ก็เช็คดูว่าถ้าไหนมันที่เป็นเม็ดใหญ่ๆแล้วก็ขูดออก นะ มันจะได้ไม่มีผลต่อภาพเรา นี่นะครับก็จะประมาณนี้ ข้างในมันต้องเรียบนะ เช็ดออก สัมผัสดู ถ้าเป็นเม็ดเป็นปุ่มอะไรก็ ขูดๆเอาเล็บขูดๆออก สักนิด เช็คดูให้เรียบร้อย ถ้าเราคิดว่ามันได้แล้วเราก็ ประกอบเลย นะครับ ขอบนี้ถ้ามันเหนียวก็ขูดออกเลยครับนี่ ขอบยางนี่นะ ขอบยางเนี่ยถ้ามันเหนียวก็ขูดออกเลย ใช้เดิมๆ ไม่ต้องไปซีเรียส ไม่กล้าวิ่งไปไหนหรอก เนี่ยอันนี้เราก็จะประกอบทีนี้นี่อันนี้ก็ สับดูถ้ามันไม่เหนียวแล้วก็ ประกอบได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราประกอบเราจะพามาล้างข้างนอกทำกันยังไง นะฮะ เนี่ยก่อนจะประกอบเราก็ต้องเช็ค ความสะอาดให้เรียบร้อย นะครับ อย่าให้มีเม็ดอะไรไปเกาะตามแกนอะไรนะครับถ้าไม่งั้นเราต้องได้ถอดมา อีกรอบหนึ่งนะครับ เนี่ยที่สำคัญเบลนี่ เราดูแถบสีน้ำเงินนะครับสีเงิน มันอยู่ส่วนไหนเราก็ต้องใส่กับตรงนั้นนะครับ มันอยู่ล่างก็ต้องใส่กับด้านล่าง เพราะว่ามันจะมีเซ็นเซอร์เช็คอยู่ ห้ามใส่กับด้าน เน้นตรงสีน้ำเงินเห็นไหมนี่อะไรครับ พอเราเช็คสมาแล้วเราก็เอาใส่เลย ใส่เข้าไปเลย ก็จะลงของมันเอง นี่มันก็ลงแล้ว ก็เอาแกนฟองน้ำเอาเหล็กอะไรใส่ขันน็อตให้เรียบร้อย แล้วก็มาล้างข้างนอก นะครับ แล้วเราก็จะเอาน็อตเอาอะไรเอาแกนอะไรใส่แกนต่างๆเนี่ยใส่เข้าไป เนี่ยหลังจากที่เราใส่แกนทุกอย่างกลับไปแล้ว แล้วก็จับ หงายท้องเลย นี่ครับทีนี้เราก็มาทำความสะอาดข้างหน้า ปุ่มพวกนี้ ความสะอาดมัน ขัดถูถูถูขัดขัด โอเคครับแค่นี้ก็เสร็จสมบูรณ์ เอาไปใส่ได้เลย ก่อนใส่เอาแป้งโรยด้วยนะครับ แป้งลูกแป้งโรย ขัดให้สวย เสร็จสมบูรณ์ คลิปนี้แค่นี้สวัสดีครับ ขอบคุณที่มารับชม